สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวโซนราชพฤกษ์นนทบุรี เดินทางสะดวกครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก และมีความเป็นส่วนตัวให้บรรยากาศที่ร่มรื่นเหมือนอยู่รีสอร์ททุกวันปามขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ บ้านนินญาราชพฤกษ์จาก Central Pattana Residence เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Tropical ในทำเลที่ครบที่สุดของโซนนี้ค่ะ โดยวันนี้รายการ Better Living Story by Central พัฒนาจะพาทุกคนมาดูกันค่ะ ว่าทำไมบ้านนินญาราชพฤกษ์ถึงเป็นบ้านที่ใครๆก็ต่างหลงรัก เลือกให้เป็นบ้านของครอบครัวค่ะ สำหรับจุดเด่นของบ้านนินญาราชพฤกษ์ได้แก่ ทำเลที่ตั้งโครงการที่อยู่บนถนนราชพฤกษ์สะดวกเชื่อมถนนหลักได้หลายเส้นทาง ทั้งราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์และรัตนาธิเบศร์ทำเลที่นี่ถือว่าได้ครบที่สุดในย่านนี้เป็น community hub ของโซนราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ที่รายล้อมไปด้วยโรงเรียนอินเตอร์ชื่อดัง ห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากมาย และโรงพยาบาล เช่น Della British School Singapore International School of Bangkok ร่วมฤดี International School ศูนย์การค้า Central Westville Central Westgate Central Northville Robinson Lifestyle ราชพฤกษ์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ ที่นี่เป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรูในบรรยากาศร่มรื่น แบบบ้านมีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่พื้นที่ใช้สอย 203 ตารางเมตร ไปจนถึง 420 ตารางเมตร โดยตัวบ้านเน้นความโปร่ง รับแสงดี และสำหรับเสน่ห์ของโครงการนี้ก็คือความเป็น Modern Tropical ที่ร่มรื่นมาก ๆ ค่ะ โครงการใช้ layer ต้นไม้แบบ Tropical ทั้งไม้ใหญ่แล้วก็ไม้พุ่ม ให้ความรู้สึกว่ามีร่มเงาตลอดทั้งโครงการค่ะ รวมทั้งสีบ้านและวัสดุโทนธรรมชาติ ช่วยให้บรรยากาศรวมแล้วสงบเหมือนได้มาพักผ่อนในรีสอร์ทจริง ๆ ค่ะ สำหรับแบบบ้านที่นี่ใช้เส้นสายโมเดิร์นที่เรียบสะอาดตา เพิ่มความอบอุ่นด้วยโทนไม้ มีช่องแสงขนาดใหญ่รับแสงธรรมชาติเต็มที่ และ Living Room เชื่อมสวนทำให้บ้านโปร่งโล่ง เป็นบรรยากาศแบบบ้านพักผ่อนที่อยู่ได้จริงในทุกวัน รวมๆแล้วเป็นบ้านที่อยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นสบายใจมากๆค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ลูกบ้านที่นี่ชื่นชอบมาก ๆ เลยก็คือ Tropical Clubhouse ค่ะ ที่ถูกออกแบบมาอย่างดีทั้งบรรยากาศที่ร่มรื่น ฟังก์ชันที่ครบทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งออกกำลังกาย พักผ่อนแล้วก็ทำงานค่ะ สระว่ายน้ำระบบเกลือแยกสระเด็กและผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัย และที่นี่ใส่ใจในการใช้งานจริง โดยมีแนวต้นไม้ทอดขนานไปกับสระเพิ่มทั้งความสบายตาและความเป็นส่วนตัวในการใช้งาน ฟิตเนสอุปกรณ์ครบครันและห้องซาวน่า ห้องประชุมและ game room Co-working Space
สวนขนาดใหญ่ใจกลางโครงการร่มรื่นสไตล์ Modern Tropical พร้อมกับ Jogging Track วิ่งรอบสวน มี Outdoor Playground ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นท่ามกลางธรรมชาติด้วยค่ะ และที่น่ารักมากๆก็คือที่นี่มีพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวด้วยค่ะ ให้ลูกบ้านสามารถเลือกนำไปปรุงอาหารได้ ได้ทั้ง sustainable living สุขภาพก็ดีด้วยค่ะ เรื่องความปลอดภัยที่นี่ก็จัดเต็มตามมาตรฐาน Central Pattana Residence เลยค่ะ เราให้ระบบรักษาความปลอดภัยถึง 7 ระดับอุ่นใจตั้งแต่หน้าโครงการจนถึงตัวบ้านค่ะ
มีทั้ง Double Gate Security แยกโซน Visitor และลูกบ้านชัดเจน License Plate Scan สะดวกรวดเร็ว Visitor Management ปลอดภัยในการต้อนรับแขกกับระบบลงทะเบียนและอนุญาตผ่าน QR ก่อนเข้าโครงการ CCTV รอบโครงการพร้อมรปภ.ดูแล 24 ชั่วโมง Magnetic และ Shock Sensor ภายในบ้าน
สำหรับแบบบ้านของนินญาราชพฤกษ์จะเป็นสไตล์ Modern Tropical ที่ผสมผสานความร่วมสมัยเข้ากับธรรมชาติได้อย่างลงตัวค่ะ
โดยวันนี้เราจะพามาชมแบบบ้านรุ่นใหม่ที่มีพื้นที่ใช้สอย 290 ถึง 420 ตารางเมตร ขอเริ่มจาก New Delica แบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ มีพื้นที่ใช้สอยถึง 420 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ จอดรถได้ 4 คันสบายๆ ถ้าใครต้องการบ้านที่กว้าง รองรับหลายเจเนอเรชันแบบบ้านรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ
ตัวบ้านหน้ากว้างพร้อม Living Room เชื่อมสวนเต็มๆ ทำให้บรรยากาศบ้านนี้ดูผ่อนคลายเหมือนอยู่ในรีสอร์ทเลยค่ะ
มาพร้อมห้องนอนผู้สูงอายุชั้นล่างขนาดใหญ่ วางได้ถึง 2 เตียง ช่วยให้ดูแลผู้สูงอายุสะดวกขึ้น และห้องน้ำเป็น Universal Design จึงทั้งปลอดภัยและใช้งานง่าย
จุดเด่นที่ว้าวมากๆของบ้านรุ่นนี้ก็คือ Triple Master Bedroom ค่ะ ก็หมายความว่าทุกห้องนอนใหญ่มากๆ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว แล้วพื้นที่ใช้สอยก็พอๆกัน หมดปัญหาเรื่องของการแย่งห้องนอนไปเลยค่ะ และสำหรับจุดนี้เชื่อว่าคุณผู้หญิงจะต้องชอบมากๆแน่เลยค่ะ เพราะนี่คือ walk-in closet ขนาดใหญ่ที่สามารถวาง island ได้เลยค่ะ
นอกจากนี้ชั้นบนยังมี Family Area ขนาดใหญ่ ให้คนในครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเป็นส่วนตัวก่อนเข้านอน แบบบ้านรุ่นต่อไป New Cheerful มีพื้นที่ใช้สอย 347 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 3 คัน
โดยชั้นล่างมีมุมนั่งเล่นที่เชื่อมสวนขนาดใหญ่ 2 โซนค่ะ ก็ทำให้บ้านโปร่งบรรยากาศสบาย แยกกิจกรรมก็ทำได้ง่ายนะคะ แล้วพื้นที่สีเขียวเยอะแบบนี้ดูแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ
และยังมีห้องนอนล่างสามารถใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ เพราะเราเตรียมห้องน้ำแบบ Universal Design ใช้งานสะดวกและปลอดภัยสำหรับผู้ใหญ่ในบ้าน
ขึ้นมาด้านบนนี้มี Double Master Bedroom ค่ะ ได้ห้องนอนขนาดใหญ่ถึง 2 ห้องนอนไม่อึดอัดนะคะ แล้วตรงนี้ก็มี Family Area ตรงกลางขนาดใหญ่ด้วยค่ะ
ต่อมาค่ะ New Bliss มีพื้นที่ใช้สอย 290 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 3 คัน เหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากได้ฟังก์ชันครบ บนพื้นที่ใช้สอยกำลังพอดี
โดยบ้านที่เป็นสไตล์ Modern Tropical ค่ะ ดังนั้นทุกแบบบ้านของเราจะเน้นเรื่องของช่องแสงที่ทำให้ดูโปร่ง โล่ง มีมุมพักผ่อน มีวิวสวน มองไปแล้วสบายตาค่ะ
ห้องนอนด้านล่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือแม้กระทั่ง Art Room หรือ Private Gym ตาม Passion ได้เลยค่ะ
แล้วพอขึ้นมาข้างบนก็จะพบกับ Family Living Area ที่ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นมุมพักผ่อนหรือมุมทำงาน ก็สามารถปรับได้ตามช่วงวัยของครอบครัว
และที่สำคัญยังคงมี Double Master Bedrooms เพื่อให้การอยู่อาศัยจริงไม่อึดอัด นอกจากนี้เราใส่ใจในทุกรายละเอียดค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามเท่านั้น แต่เรื่องคุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยจริง ก็เป็นสิ่งที่ Central Pattana Residence ให้ความสำคัญอย่างมาก โดยเราได้เตรียม Smart Airflow พร้อมเครื่องกรอง PM 2.5 ในตัวให้ทุกหลัง เพื่อลมหายใจที่ดีในทุกวันค่ะ ระบบป้องกันน้ำท่วมครบวงจรด้วยระบบสูบและประตูระบายน้ำ พร้อมยกระดับถนนในโครงการสูงขึ้นและรั้วคอนกรีต นอกจากคุณภาพบ้านที่ดีที่ลูกค้าจะได้รับจาก Central Pattana Residence แล้ว ลูกบ้านทุกโครงการของเราจะได้รับสิทธิพิเศษเชื่อมต่อไลฟ์สไตล์ครบครันในเครือ Central Group ในฐานะ Central Citizens ทั้ง Dining Shopping Travel เช่น Tops Robinson Power Buy Centara Hotel ซึ่งสะดวกสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของ Central Pattana Residence ทั้งหมดนี้เพื่อช่วยเติมเต็มคุณภาพชีวิตลูกค้าให้สะดวกยิ่งขึ้น
และถ้าใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวในช่วงงบ 10-20 ล้านบาทที่อยู่สบาย เดินทางง่ายให้บรรยากาศร่มรื่นแบบ Modern Tropical บ้านนินญาราชพฤกษ์ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มที่สุดในโซนราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์เลยค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจเข้าชมโครงการหรือว่าอยากให้ทีมที่ปรึกษาของเราช่วยให้คำแนะนำสามารถติดต่อผ่านทางหลากหลายช่องทางของโครงการได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมรายการ Better Living Story by Central พัฒนา ลองเข้ามาชมบ้านจริงกันนะคะ ที่นินญาราชพฤกษ์แล้วคุณจะเห็นเลยค่ะว่าทำไมหลายๆ ครอบครัวถึงหลงรักที่นี่ค่ะ